สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก้อยปลาวงแหวน ปลาทะเลน้ำลึกค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะ
ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บพี่น้อง มาติดตามช่องยูทูบของยายจิ๋มค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮา พี่น้อง กับข้าวอีสาน กับข้าวไทยเป็นบางอย่างนะ เข้ามาเบิ่งได้ค่ะพี่น้อง ติดตามรับชมได้เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวเก่งค่ะ
อันนี้ปลาค่ะพี่น้อง ชิ้นบักใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลาทะเลน้ำลึกค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิมาหั่น หั่นแล้วก็สิเอาไปลวกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มเอาหนังมันออกก่อนค่ะพี่น้อง หนังก็แข็งแข็งตั๊วล่ะ หั่นเอาหนังออกแล้ว ยายจิ๋มก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะพี่น้อง ก้อยวงแหวนค่ะ เอาลงลวกค่ะพี่น้อง หลังจากลวกแล้ว เฮาก็สิไปเทใส่กระชอนค่ะ เอามาหั่นผักกันบัดนี้พี่น้อง เตรียมผักไว้ถ้าใส่ลาบค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปหั่นกันค่ะ หอมแดงค่ะ ใบบักกูดค่ะ ตะไคร้ค่ะ ผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยค่ะ เฮาสิมาปรุงกันค่ะบัดนี้ค่ะ บักนาวค่ะ ใส่บักนาวลงไปค่ะพี่น้อง คนอร์จักหน่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ คลุกให้เข้ากันพี่น้อง แล้วเราก็สิได้มาใส่ผักค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก้อยวงแหวนยายจิ๋มค่ะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มากินก้อยปลานำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง ปลาทะเลน้ำลึก พุ้นน่ะ ยายจิ๋มก้อยวงแหวนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มา ผักก็หลายอย่างหลายแนว ผักกรอบ บักแตงก็มีค่ะมื้อนี้ค่ะ มาพี่น้อง ลงมือเลยค่ะ บักแตง ทางนี้มันผักกรอบ หอมพี่น้อง หัวเชียงไค ใบมะกรูด หอมแดง หวาน สลัดเก่านะ ผักอยู่นี่กินแบบบ่ได้คิดดอกพี่น้อง ปลอดสาร แซ่บพี่น้อง ปลาทะเลน้ำลึก มันน้อยนะ มีแต่เนื้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ